สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Ruangrong Butsaphorm นะคะ วันนี้ก็จะมาอธิบายเรื่องลักษณะของผู้นำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด เก้า ข้อนะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ หนึ่ง มีความรู้ด้านจิตวิทยา กลุ่มสัมพันธ์ และเทคนิคการละลายพฤติกรรมค่ะ สอง รู้จักการวางแผนและการเตรียมการเพื่อดำเนินกิจกรรมละลายพฤติกรรมค่ะ สาม เป็นบุคคลที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี ปรับตัวเก่งเข้ากับบุคคลอื่นได้ดีค่ะ สี่ มีไหวพริบ มีความเชื่อมั่นในตนเอง และมีความกระตือรือร้นค่ะ ห้า เป็นคนยุติธรรม จริงใจ และวางตัวเป็นกลางค่ะ หก ใจกว้าง มีเหตุผล และยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะ เจ็ด สามารถอธิบายและชี้แจงกิจกรรมได้อย่างชัดเจนค่ะ แปด ใช้คำพูดและภาษาได้อย่างถูกต้องเหมาะสม โดยมีเทคนิคในการพูดกระตุ้นให้สมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมค่ะ เก้า ให้ความช่วยเหลือแนะนำและสังเกตกิจกรรมของกลุ่ม โดยประสานงานให้กลุ่มดำเนินกิจกรรมไปได้ด้วยดีค่ะ
ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับฟังการอธิบายของเราในวันนี้ แล้วอีกหลายๆคลิปที่ผ่านมา ขอขอบคุณค่ะ